สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูน้ำมนต์จะมาพาเด็กๆทำใบงาน โยงคำที่มีสระที่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ใบงานกันเลยนะคะ
ให้เด็กๆโยงคำที่มีสระเหมือนกัน ช้าง ชออางอช้างไม้โท ช้าง ไก่ กอไอไกไม้เอก ไก่ หมู หอมออู หมู รีด รออีดอ รีด ยุง ยออุงอ ยุง แกง กอแองอ แกง เหา หอเอา เหา ปิด ปออิดอ ปิด มอง มอองอ มอง มีด มออีดอ มีด ชิด ชออิดอ ชิด ลุง ลออุงอ ลุง เขา ขอเอา เขา ม้า มออามาไม้โท ม้า ทอง ทอองอ ทอง ไข่ ขอไอไขไม้เอก ไข่ ปู ปออู ปู แทง ทอแองอ แทง ทีนี้เราจะมาโยงเส้น สระที่เหมือนกันนะคะเด็กๆ อย่างเช่น ชออางอ ช้างไม้โท ช้าง กับ มออามาไม้โท ม้า สระที่เหมือนกันก็คือ สระอะไรคะ สระ อานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตรง ใส่ คำที่มีสระ ที่เหมือนกัน แล้วก็ ส่ง รูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย